เกษตรจงส่งความรู้
การใช้พันธุ์ข้าวให้เหมาะสม เป็นวิธีการหนึ่งช่วยทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น รวมถึงได้ผลผลิตที่มีคุณภาพที่สำคัญคือ เป็นช่องทางในการลดต้นทุนการผลิต อีกช่องทางหนึ่ง สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เกษตรจงส่งความรู้ ก็มีเกร็ดความรู้นะครับ มาแนะนำให้กับท่านสมาชิกและท่านผู้ชมเพื่อนำไปใช้นะให้เกิดประโยชน์ในการทำนาในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเริ่มฤดูการทำนาฤดูนาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายท่านนะครับ ก็คงอยู่ในระหว่างการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับ อย่างเช่นพันธุ์ข้าวเตรียมที่ครับ หรือหลายท่านนะครับ ก็คงจะได้ลงมือทำกันไปบ้างแล้ว วันนี้นะฮะผมก็อยากจะนำเทคนิคต่างๆในการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมกับฤดูการทำนาที่เราจะลงมือทำกันในช่วงฤดูนาปีนี้ การทำนานะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า เป็นช่วงการทำนาในฤดูไหนนะครับ ฤดูนาปีกับฤดูนาปังนะครับ เราต้องรู้นะครับว่าที่เราลงมือทำกันนั้นนะฮะมันอยู่ในช่วงไหนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการจดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นมานะครับ เราจะได้มีมาตรการช่วยเหลือนะครับ รองรับมีทางรัฐบาลคอยเยียวยาดูแล ฤดูการผลิตนะครับ ก็คือช่วงระยะเวลาที่เราทำนานั่นเอง ฤดูกาลที่หนึ่งก็คือฤดูนาปี คือการทำนาในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคม จนถึงเดือนตุลาคมของทุกปี ช่วงนี้เรียกว่าช่วงฤดูนาปีครับ ช่วงที่สองนะครับก็คือฤดูนาปรังครับ ฤดูนาปรังก็คือการทำนาในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะครับ ช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงฤดูนาปัง วันนี้ นะครับผมจะมา แนะนำ ให้สมาชิกเข้าใจ กับการเลือกใช้พันธุ์ข้าว ให้ถูกต้องเหมาะสมกับฤดูกาล การทำนาในฤดูนาปีนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในฤดูนี้นะครับ สภาพแวดล้อม มีอิทธิพลต่อการออกดอกออกรวงของข้าวที่เราทำ สามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งนะครับ ฤดูฝน หรือในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ครับไปจนถึงเดือนตุลาคม สอง ฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ของทุกปีช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวก็มีอิทธิพลต่อการทำนาหรือมีอิทธิพลต่อการออกดอกออกรวงของข้าวเราลักษณะที่สามนะครับก็คือฤดูร้อน หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงเริ่มเข้าฤดูร้อน ของปีถัดไป นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่เดือน มีนาครับไปถึงเดือนเมษายน ลักษณะภูมิอากาศหรือลักษณะสิ่งแวดล้อมทั้งสามลักษณะนี้ ก็เป็น ตัวแปรที่สำคัญครับที่เราจะต้อง เลือกใช้พันธุ์ข้าวให้ถูกต้องเหมาะสมกับช่วงต่างๆเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ผลผลิตที่คุ้มค่ากับการลงทุนได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยหลังจากที่เราได้ทราบแล้วว่า มีอิทธิพลของสภาพแวดล้อม ของภูมิอากาศ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำนาเราในช่วงฤดูนาปีครับ เรามาวางแผน ในการทำนากับการเลือกใช้พันธุ์ข้าว ให้เหมาะสมถูกต้อง นะครับตามช่วงระยะเวลา ต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่งนะฮะ ถ้าทำนาในช่วงเดือนพฤษภาคม จะต้องไปเก็บเกี่ยวในเดือนกันยายน สอง ถ้าทำนาในเดือนมิถุนายน ท่านก็จะต้องไปเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคม สาม ถ้าทำนาในเดือน กรกฎาคม ท่านก็จะต้องไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายน สี่ ถ้าทำนาในเดือนสิงหาคม ท่านก็จะต้องไปเก็บเกี่ยว ในเดือนธันวาคม หรือ เดือนมกราคม ห้า ถ้าทำนาในเดือนกันยายน ท่านก็จะต้องไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ หก ถ้าทำนาในเดือนตุลาคม นะครับซึ่งเป็นช่วงระยะสุดท้ายของฤดูนาปี ท่านก็จะไปเก็บเกี่ยว เอาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมอันนี้เป็นช่วงระยะเวลากว้างๆนะครับที่ผมนำมาเสนอ ครับส่วนอายุการเก็บเกี่ยวจะช้าจะเร็วจะยาวจะสั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมเลือกใช้พันธุ์ข้าว นะครับถ้าเป็นข้าวเบาข้าวอายุสั้นนะครับก็จะมี อายุการเก็บเกี่ยวที่ลดลงมานะฮะตาม ระยะเวลาของพันธุ์ข้าว ถ้าเป็นข้าวพันธุ์ปกตินะครับที่ผม ได้คำนวณระยะเวลาไว้เนี่ยนะฮะก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ จะสั้นจะยาวจะช้าจะเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวที่เราเลือกใช้กัน ฉะนั้น ถ้าเราทำนาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม ให้เลือกใช้พันธุ์ข้าว ไม่ไวต่อช่วงแสง ครับ หรือ ที่เราเข้าใจกันว่าพันธุ์ข้าวนาปลังนั่นเองเช่น พันธุ์ กขต่างๆนะที่เราใช้กันอยู่นะครับเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทั้งลักษณะ พื้นที่นานะครับลักษณะของ ต้นน้ำปลายน้ำ ครับลักษณะของภูมิอากาศในการเลือกใช้พันธุ์ข้าวกขต่างๆนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะฮะพิจารณาให้ดีนะครับว่าข้าวพันธุ์กขเนี่ยส่วนมากแล้วนะครับเป็นข้าว พันธุ์ที่ไม่ไวต่อช่วงแสง แต่ก็มีบางพันธุ์นะครับที่เป็นพันธุ์กขเหมือนกัน เป็นพันธุ์ที่ไวต่อช่วงแสง ก็คือใช้ได้เฉพาะฤดูนาปีนั่นเองอย่างเช่นถ้าเราทำนาในช่วงเดือนสิงหาคม ฮะไปเก็บเกี่ยวช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยนะฮะมันก็จะมี ความหนาว นะครับเข้ามา เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งด้วยการเลือกใช้พันธุ์ข้าวครับ ทั้งพันธุ์ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ซึ่งสามารถทำได้ทั้งปีกับพันธุ์ข้าว ที่ไวต่อช่วงแสง ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่ต้องการช่วงแสง หรือ พันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสงเป็นพันธุ์ข้าว ที่ออกดอกออกรวงตามระยะเวลา ที่กำหนดของแต่ละพันธุ์ข้าวข้าวที่ไวแสงเป็นพันธุ์ข้าวที่อาศัยอิทธิพลของช่วงแสง เป็นปัจจัย ผันแปรในการออกดอกออกรวง นะครับส่วนมากก็จะไปออกดอกในช่วง กลางเดือนพฤศจิกายน นะครับ ประเด็นที่สองนะครับถ้าทำนาตั้งแต่เดือนสิงหาคม จนถึงเดือนตุลาคม จำเป็นจะต้องเลือกพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมก็คือเราจะต้องเลือกพันธุ์ข้าวที่ ไวต่อช่วงแสงหรือพันธุ์ข้าวนาปี สรุป หนึ่งนะครับการทำนาในช่วงฤดูนาปี จะต้องรู้วันเก็บเกี่ยว ของข้าวที่เราใช้ให้ชัดเจน สอง อายุการเก็บเกี่ยวจะสั้นหรือจะยาวครับขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของข้าวที่เราเลือกใช้ สาม อายุการเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ในช่วงไหนครับ ต้องพิจารณาด้วยนะครับหลังจากที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยเราจะไปเกี่ยวช่วงไหนนะครับช่วงที่มีอากาศร้อน หรือช่วงที่มีฝน หรือช่วงที่มีอากาศหนาว ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับเราจะต้องรู้แล้วก็จะต้อง คำนวณ นะฮะกำหนดการใช้พันธุ์ข้าว ให้ถูกต้องครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่า เราหว่านข้าวเดือนไหนปักดำข้าวเดือนไหนแล้วไปเก็บเกี่ยวเดือนไหนช่วงไหน ปัญหาต่างๆเหล่านี้ มันก็จะลดลงไป ก็จะช่วยให้เรานะฮะ สามารถ ทำนาได้ข้าวที่มีคุณภาพ ลดปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลง ลดปัญหาเรื่อง ต้นทุนการผลิตการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันไปตลอด นะครับถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกต้องตั้งแต่เริ่มแรกแล้วปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไปนะครับสุดท้ายก็เป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะครับถ้าถูกใจก็ให้กดแชร์ ถ้าอยากรู้เรื่องดีๆ นะครับแฟร์ๆก็ต้องกดติดตามนะครับเราจะได้ ไม่พลาดกับความรู้ใหม่ๆ นะครับซึ่งต่อไปผมก็จะ พูดถึงเรื่องลักษณะของพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์นะครับว่ามีลักษณะเด่นยังไงนะครับให้ผลผลิตเป็นยังไงมีลักษณะด้อยมีข้อควรระวังตรงไหน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ